สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ MRT รัชดาภิเษกประตู 4 นะครับ ซันก็จะพาทุกคนไปเดินเล่นแถวๆนี้นิดนึงเนาะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นรัชดา 19 นะครับก็ว่าจะมาเดินตลาดนะมาซื้อของกิน แต่ว่าก็คือเดี๋ยวแบบเดี๋ยวพาไปเดินเล่นตรงนี้รู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีแบบคลองเล็กๆอยู่ ไปเดินริมคลองกันดีกว่า แล้วก็ พาเดินเล่นดูบรรยากาศริมคลองกรุงเทพตอนนี้รัชดาอันนี้น่าจะเป็นรัชดา 24 นะครับ ไป บรรยากาศถนนรัชดาภิเษกนะครับ นู่นเราต้องเดินไปตรงนู่นเลย คลองจะอยู่ตรงบริเวณนู่นเลย ก็คือ มาเดินตอนช่วงเวลาประมาณ 4:30 นะครับ ตอนเย็นนะครับ 4 โมงเย็น 16:30 น.ก็คือ ตอนนี้ 4:30ใช่ไหมนี่รัชดา 24 ตอนนี้ 4:30เราก็เลยกะว่าเราเดินเล่นแถวนี้ก่อน สักแบบ 5 โมงเย็นหรือ 6 โมงเย็นน่ะ เราค่อยไปเดินตลาด เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าตลาดเขาจะยังตั้งไม่เสร็จไง คือตลาดตั้งยังไม่เสร็จก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเดินเล่นๆก่อน แถวนี้รัชดา 24 ก็จะเป็นอาคารสำนักงานมากกว่าเนาะ ไม่ค่อยมีบ้านคนหรอกเนี่ย เห็นไหม เป็นอาคารสำนักงานหมดเลย ข้างหน้านั้นบุญถาวรนะครับ อาคารอ๋อรัชดา 22 ถ้าเราเดินย้อนกลับไปตรงนี้ก็เป็นสุทธิสารนะครับ มันจะเป็นMRT ลาดพร้าวนะที่เชื่อมต่อกับสายสีเหลือง MRT รัชดานะครับ แล้วก็ MRT สุทธิสาร แล้วก็เป็น MRT ห้วยขวาง แล้วก็เป็น MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นMRT พระราม 9อ๋อ นี่ไง มีรถ ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์เขามีที่ชาร์จ มี Wi-Fi อะไรให้เล่นนะ อ๋อ แถวรัชดาเนี่ย แถว MRT รัชดา มันจะเป็นอันนี้ทุกคน คลินิกทำหน้าเยอะ นี่คือพามา เดินเล่นๆนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินย้อนกลับไป ตรง ซอย 19 เพื่อที่จะไปเดินตลาด นี่ มาเดินเล่นแถวนี้ อ๋อเนี่ยเขามีร้านข้าวมีร้านอาหารด้วย ร้านขายของกิน นี่ไง โอ้ อ๋ออันนี้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร คลองบางซื่อเหรอ คลองบางซื่อนะครับ โอ้นั่น มีเดินยาวเข้าไปในนู้นได้เลยอ่ะ อ๋อเห็นนะ แต่ว่าทางนี้ก็น่าจะเดินได้เหมือนกันเนาะ เราลองเดิน เราลองเดินดูก่อน น้องน้องตกปลา อ๋อคลองบางซื่อ อ๋อมันน่าจะเป็นแบบทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านเขาเนาะ เนี่ยอันนี้คือเป็นบ้านบ้านเป็นหลัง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  อ๋อ ก็คือน้องมาตกปลากัน นี่คือเขาน่าจะกำลังทำ คลองอะไรอยู่นะนี่มีรถแมคโครเล็กเนี่ย ฝั่งนู้นมันจะเป็นสะพานไงฝั่งนี้มันจะเป็นแบบ ทางเดิน <laughs> พาทุกคนเดินเล่น รัชดาภิเษก22นะครับจริงๆข้างในอ่ะมีร้านขายของกินด้วยนะ มีร้านข้าวอะไรเงี้ย รู้สึกว่าจะมีรถมา เดี๋ยวหลบทางไปก่อน อ๋อเขาเป็นแบบว่าทางขับเข้าไปแบบเข้าไปในหมู่บ้าน หรือว่าเราจะไปฝั่งที่เป็น นู่นอีก ดูบรรยากาศแบบ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยทุกคน บรรยากาศดีๆ เดินดูเดินดู เดินดูบรรยากาศ ไปเดินเล่นตรงสะพานดีกว่า ฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่าฝั่งนี้เหมือนแบบมันจะเป็นทางเข้าบ้านเขาเนาะ ลอง ลองเดินเล่นเดิน อ๋อมันเป็นแบบทางเข้าหมู่บ้านจริงนะเพราะว่าเดี๋ยวนะ มันน่าจะเข้าได้อยู่นะ เพราะว่าตอนที่เราไปอ่ะ อ๋อมันเดินได้อยู่เพราะว่าตอนที่เราไปครั้งที่แล้วเราไปทางนี้เราไปทางแบบ ที่มันเป็นสะพาน ไป ไปสะพานแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยเดินดูถ้ามันมาทางนี้ได้ก็ค่อยเดินย้อนออกมา อ๋อเราต้องข้าม เราต้องข้ามไปเดินฝั่งนี้ อืม นี่ไง คลองบางซื่อนะฮะ โอ้ คลองแบบ อุ้ยถ้าทำแบบว่าสองฝั่งให้มันดีๆหน่อยเนาะทำจัดการดีๆคลองนี้สวยมากเลยทุกคนดูดิ คลองสวยมาก น่าเดินเล่นมากเลย คือถ้าทำแบบ ทำดีๆแล้วก็ทำทางเข้าดีๆหน่อยให้มันดูน่าเดินอะไรเงี้ยจะฟินมากตอนนี้เขา มีบันได มีทางเข้า <laughs> มีทางเข้าอย่างนี้อ๋อต้องข้าม โอ้คนในชุมชนก็ต้องมาทางนี้เนาะ เดินดูนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปหานั่งพักผ่อน อ๋อนี่อยู่ที่รัชดา 22 นะครับ ทางเดิน ทางเดินไม้ ทางเดินไม้นะทุกคน นะครับ ไป เดินกันต่อ อ๋อนี่ไงเขามีแบบว่า อย่างนี้อยู่เห็นไหม เนี่ย ถ้าแบบขุดคลองดีๆแล้วก็ทำสวยๆเนาะเป็นที่มาแบบนั่งพักผ่อนได้เลยนะ แล้วถ้าใครมีที่ติดตรงนี้ทำเป็นคาเฟ่แบบริมคลองเนาะ อาหารปลาอะไรเงี้ยได้เลยนะ บรรยากาศดีด้วย เดี๋ยวเราหลบที่เขาก่อนนะเขาก็จะได้ มีแบบคนเดินผ่านพอดี นู่นอันนั้นก็มีตกปลาอยู่ด้านหน้าด้วย มีน้องๆตกปลา บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศเย็นสบาย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นที่จอดรถเหรอ เนี่ยอยู่ติดถนนรัชดา เดิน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  อ๋อซอยนี้ที่มันมาจากสุทธิสารไงทุกคนเป็นซอยที่บอกว่าทะลุมาจากสุทธิสาร อ๋อนี่ไงมันเดินได้เนี่ยเห็นไหม มันก็เป็นทางเดินเหมือนกัน เป็นทางเดินแบบแล้วบ้านแล้วน้องที่อยู่แถวนี้ก็ตกปลา หาปลากินเนาะ มี ที่ หาปลาอยู่หน้าบ้านเลยสบายๆ ครั้งที่แล้วเรามากินข้าวในร้านในนี้แหละมันจะมีร้านข้าวอยู่ร้านหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้คือ 4:30แล้วไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะ น้องตกปลา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปลามันยุบยิบยุบยิบอยู่นะ อ๋อ เดี๋ยวเดิน ก็คือ เป็นแบบชุมชนริมคลอง เยอะแยะเลย จริงๆอะคลองตรงเนี้ย มันไปนู่นนะครับไปเชื่อมต่อกับทางถนนลาดพร้าวเลยนะ ถ้าคลองนี้จะไปเชื่อมต่อที่แถว เนี่ยถ้าเราเดินไปเรื่อยๆมันจะไปเชื่อมต่อกับลาดพร้าว48นะครับลาดพร้าว48แต่ว่ามันก็ไกลนะ <laughs> เราน่าจะเดินไปไม่ถึงลาดพร้าว48ทุกคน ก็น่าจะเดินแบบเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้ก็ เดินเขาเรียกว่าซอยรุ่งเรืองนะครับซอยรุ่งเรืองนะฮะก็จะมีแบบบ้านชาวบ้านหรือศาลาสุขใจเขาทำเป็นว่าศาลาสุขใจด้วยตรงนั้น อุ้ยมีคอนโดมิเนียมเลยนะแถวเนี้ย คลองบางซื่อนะฮะแต่ว่าเดินตรงไปก็ เดี๋ยวขอ พาเดินดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะอันนี้ก็จะเป็นว่าคลองเนี่ยตรงนี้คือถนนรัชดาแล้วก็เดินยาวไปยาวไปยาวไปก็มันจะไปจบที่ ถนน ลาดพร้าวได้นะครับ ถ้าแบบถ้าเราขยันเดินนะ แต่ว่าเราก็ไม่เดินหรอกมันไกลอ่ะ อ๋อเนี่ย เป็นบ้านริมคลองมีต้นไม้แบบ สวยๆตรงนี้ด้วย ตรงนู้นเป็นสะพาน อ๋อแต่ว่ามันเดินมาแค่ตรงนี้แต่ว่าเขาก็น่าจะมีแบบซอยซอกซอยเข้าไปด้านในนะแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ ถ้ามาฝั่งนั้นแล้วก็น่าจะมาได้สุดแค่นั้นเพราะว่าฝั่งนั้นจะเป็นบ้านคนแล้ว อันนี้ก็คือเป็นแบบ ประมาณนี้ ต้นไม้สวยมาก อุ๊ย นก เสียงนก ดูบรรยากาศ อันนั้นคือสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะไม่ค่อยมีอะไรขายเท่าไหร่นะ ก็จะมีแบบร้านโชห่วยอะไรเล็กน้อยถึงปานกลางนะก็จะแบบทั่วๆไปตาม เหมือนแบบตาม ท้องถิ่นทั่วไปเนี่ยพามาดูแบบบรรยากาศว่า คือถนนที่มันวุ่นวายข้างนอกใช่ไหม <laughs> เข้ามาข้างในก็ยังมีแบบบรรยากาศแบบเงียบๆสงบๆอย่างนี้อยู่เป็นหมู่บ้านริมน้ำแบบนี้อยู่นะฮะก็ยังแบบว่าสามารถที่จะมาเดินเล่นได้มาเดินดูบรรยากาศอะไรต่างๆของคลองได้อยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าด้านในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ไป เดินต่อไปเดินต่อไป อุ๊ยมีร้านขายของด้วยแถวเนี้ย ทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสุดทางแล้วก็ถ้าจะไปต่อตรงลาดพร้าวเราต้องไปฝั่งทางนู้นนะครับเพื่อที่จะแบบไปอันนี้ให้ดูบรรยากาศอู้ เนี่ยที่เราเดินเข้ามานะครับแล้วเดินมาที่แรกมันก็จะเป็นแบบว่าเป็น สะพานทั่วๆไปแล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นชุมชนนะฮะ เขาเรียกว่าชุมชนรุ่งเรืองตอนปลายนะครับยังมีร้านขายกับข้าวอยู่ด้านนี้ด้วยเป็นอาคารอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นโฮสเทลนะเห็นในอินเทอร์เน็ตในแผนที่ใน Google Map มันเป็นโฮสเทลอันนี้ก็อยู่บนสะพาน สนุกดีทุกคนเวลาที่เราชอบมากเวลาที่เรามาเดินแบบตามชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นแบบว่าให้เราเห็นแบบวัฒนธรรมเห็นการเป็นอยู่จริงๆคือมันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเนาะเวลาเรามาแล้วก็แบบว่ามาคนเดียวมาถ่ายแบบบรรยากาศอะไรเงี้ยซึ่งชาวบ้านเขาก็ <laughs> มันคือมันไม่ได้มีการเตรียมกันนะเนาะเหมือนแบบไม่ได้มีการเตรียมว่าแบบต้องทำอันนู้นอันนี้คือมาปุ๊บแล้วก็คือของจริงเลย เนี่ยเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของเขาจริงๆดอกไม้สวยมากเลยอะ ดู นี่เลย บรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่าเนี่ยด้านนี้เขาจะมีแบบพวกร้านข้าวร้านอะไรอยู่ไปหาซื้อน้ำเอ้ยเห็นน้องกินน้ำหิวน้ำเหมือนกันอยากกินน้ำ <laughs> น้องซื้อ ไป นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำมันนี่มีแบบร้านข้าวนี่ร้านข้าวที่เราเคยมากินก่อนหน้าแบบข้าวผัด เดี๋ยวแบบมาซื้อน้ำก่อนเพราะว่าตอนนี้ แดดร้อน เดี๋ยว หาเงินกัน หามันนี่กันหามันนี่กัน นี่ ด้านนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนี่มีก๋วยเตี๋ยวมีแบบลูกชิ้นด้านนี้เป็นร้านข้าว มีน้ำ เท่าไหร่ครับ อุ้ย นี่ ครับ ทางนี้เดินออกไปได้ไหมครับอ๋อขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเดินออกไปทางนี้ดีกว่าอุ้ย อุ้ยแมว นี่เลยได้มาแล้วน้ำถุงละ19 บาทเองอะ เขาบอกว่าให้เดินออกไปทางนี้ ทางไหนเนาะไปที่นี่เนาะ ไหนอะ อ๋อทางนี้ ด้านในก็มีร้านข้าว
ไม่ใช่ผัวเก่าเขาสองคน
ไหมเนี่ย ถูกทางไหมเนี่ย คุณป้าบอกว่าให้เดินมาทางนี้ ได้ <laughs> มันน่าจะไปออกทางเดียวกันกับที่ เราเดินเนาะ โอ้โห ทางนี้เปล่า อ๋อน่าจะใช่ อ๋อนี่ไงไปทางนี้ เพลินจ้ะนี่ดูสิไปทางนี้สิใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงออกมาตรงนี้ไง ถูกแล้วถูกแล้วไปซื้อน้ำ คือจะไม่ได้กินข้าวเพราะว่า เรา อุ้ยเขามีร้านข้าวเอาด้านไหนอะ โอ้ออกมาถึงนี้แล้ว นี่ไง อ๋อฝั่งนี้มันจะผ่านแบบบ้านคนผ่านชุมชน อุ้ยอันนี้ร้านข้าว ร้านข้าวแต่ว่าเขาปิดแล้ว นี่ไงฝั่งนั้นที่เราเดินไปเมื่อกี้ แล้วเราก็เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> สนุกดีเดินแบบว่าชิลมาก ก็คือมันก็เป็นแบบทางเดินตามชุมชนทั่วๆไปอะเนาะ แล้วแต่ว่า เราจะเดินไปทางไหนข้างในเขามีร้านขายของชำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวเราเคยไปกินร้านข้าวคุณป้าตรงนั้นแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กินที่นี่เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปตลาดนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อของคุณป้านะ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวไปกินที่บ้าน น้ำก็ขายถูกนะ <laughs> ร้อนน้ำก็ขายถูกนะขายถุงละ19 บาท คือ น้ำ ขวดหนึ่งอ่ะมันก็ตกประมาณ10 บาท11 บาทแล้วเนาะเขาก็เอาน้ำแข็งค่าน้ำแข็งค่าถุงอะไรเงี้ยค่าหลอดก็19 บาทก็ยังถูกอยู่เพราะว่า อ่ะก็บางที่ก็ต่ำสุดก็ประมาณ20 25อะไรเงี้ย ที่นี่เขา10 บาท19 บาทอยู่ ก็เอากำไรไม่เยอะ ก็ให้เขาเถอะเพราะว่า ค่าถุงค่าน้ำแข็งค่า อะไรต่างๆนานานะมันมี ต้นทุนหมด อ่ะนี่ประมาณนี้ ถึงแล้วไปทางแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับ ที่เราพาทุกคนเดินชมบรรยากาศ สนุกดีก็อยู่ที่รัชดาภิเษก 22 นะคะไปเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปที่ รถไฟฟ้า เหมือนเดิม พาไปตะลุยชุมชนรุ่งเรือง <laughs> รัชดา 22 นะครับ ก็ไปเดินแบบว่าเดินเล่นมา ถ้าใครแบบว่ามีชุมชนที่ไหนแบบ สวยๆ มีแบบว่าบรรยากาศทางเดิน หน้าเดินอะไรเงี้ย เป็นแบบชิลๆก็สามารถแบบแนะนำมาได้เนาะ เดี๋ยวจะไปเดิน <laughs> เดี๋ยวจะไปเดินถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะ แต่ว่าเอาที่แบบ ปลอดภัยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเข้าไปปุ๊บหมาไล่กัดเงี้ยก็ไม่เอานะอย่างนั้นนะ <laughs> ไปถึงปุ๊บ น้องจระเข้น้อยวิ่งไล่สวบเงี้ยก็ไม่เอานะอย่างนั้นนะ เอาที่แบบว่ามันปลอดภัยหน่อย นี่ MRT เดี๋ยวเดินย้อนกลับไป แล้วก็เดี๋ยวจะไปตลาดนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้คือจุดที่รถเมล์ผ่านนะฮะ มีสาย 73 136 137 179 185 206 514 แล้วก็ 517 นะครับ ที่เราจะใช้บริการบ่อยๆก็ 73 กับ 514 ที่เราขึ้นบ่อย ไป เดินกลับนี่รัชดา 22ให้ดู เป็นแบบศิลปะแห่งกรุงเทพมหานครนะครับ เห็นไหม ศิลปะ <laughs> แล้วเขารู้ได้ไงว่าเส้นไหนเป็นของเขาเส้นไหนเป็นของคนอื่นเนาะ โอ้โห เยอะมาก ดูดิพันกันอยู่ดูนั่นแหละ มันเป็นศิลปะแห่งกรุงเทพเนาะ คือที่อื่นอาจจะไม่ค่อยมีเหมือนกรุงเทพกรุงเทพนี่คือ มีเยอะแยะ แต่อยู่ด้านนี้ อันนี้คือต้นมันใช่ต้นตะแบกไหมออกดอกสีม่วงสวยดีถ้าปลูกแบบยาวๆโอ้โห ศิลปะ มันคือศิลปะ ไม่ใช่ว่าใครทุกคนจะทำได้นะ ดู <laughs> ศิลปะ ศิลปะแห่งเมืองไทย ฝรั่งมาถ่ายรูปไปกันเยอะแล้วนะ เพราะว่าบ้านเขาไม่มีไง บ้านเรามี <laughs> สดชื่นโอ้ยร้อนมากตอนเนี้ย เดี๋ยวขอแบบ ไปพักผ่อนในใต้ดินก่อนนะ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเดินไปนิดนึงก็เป็นใต้ดินละ รัชดาภิเษก 24 MRT ก็อยู่แถวๆรัชดาภิเษก 24 นะครับ ฝั่งด้านหน้าจะเป็นรัชดาภิเษก 19 เป็นยูทูบเบอร์ ถ่าย YouTube นี่คือก็เขินเนาะบางทีบอกว่าเดินไปเนี่ยคนมองเดินผ่านปุ๊บเขาก็มองมองเฉยๆพอเดินไปปุ๊บเขาก็หันหลังหันหัวตามเลยเดินตามว่าแบบเราถ่ายอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะ เข้าไปในชุมชนบางทีเขาก็แบบเด็กก็เฮฮา ผู้ใหญ่ก็ฮือฮา <laughs> น่าจะไม่ค่อยมีแบบว่าช่อง YouTube เข้าไปแบบ ในชุมชนแบบ feel แบบนี้อะเนาะ นานๆจะมีคนเข้าไปถ่ายแบบบรรยากาศอะไรเงี้ยเขาก็ ฮือฮากัน <laughs> ที่ฮากันใหญ่โตเลยแล้วเราก็ สนุกดี แต่ว่าเราก็จะพยายามที่จะ อาจจะ ไม่ได้ถ่ายแบบผู้คนในชุมชน ออกมาสักเท่าไหร่นะฮะพยายามที่แบบ ถ่ายบรรยากาศอย่างเดียวเนาะ โอเคอันนี้คือ MRT รัชดาภิเษกประตู 4 นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปถัดไปก็น่าจะอยู่ฝั่งโน้น <laughs> เดี๋ยวไปออกประตูฝั่งโน้นแล้วก็ ไปเดินเล่นกัน